มีคนพร้อมให้คำสั่ง
อ่ะแล้วคะวันนี้
อ่า
ค่ะ
เริ่มฝากก้าวหนึ่ง
เอลเกรทฮาร์ทถามถึงแคมเปญวันนี้
อ่ะ แคมเปญวันนี้ค่ะ
วันนี้ อมฤตยังไงบ้างคะมาบุกถึงโรงพยาบาลเลย
อ่า
ก็อมฤตของเราวันนี้เราออกฤทธิ์นะครับ
ค่ะ
ออกฤทธิ์เพราะว่าเราต้องการคือเราเชื่อว่าสุขภาพที่ดีเราจะสามารถมีฤทธิ์
อ่า
ในการออกกำลังกายในการดูแลตัวเองในการดูแลคนรอบข้างได้เราก็เลยมองว่าทุกคนเราอยากมีฤทธิ์ทั้งหมดฤทธิ์ก็คือสุขภาพร่างกายที่ดีครับ
เรามาโคกับโรงพยาบาลหรือว่าไงคะ
ใช่ก็คือได้มาร่วมกับทางโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเคยคิดว่าเอ๊ะสมุนไพรนะความเชื่อแบบโบราณดั้งเดิมของเราวันนี้เรามีงาน พัฒนาในการวิจัยต่างๆแหล่งเข้ามาของข้อมูลต่างๆแหล่งเข้ามาที่มาของข้อมูลรวมถึงโรงงานที่ผลิตให้เราเนี่ยเราก็เลยมองว่าเราอยากยกระดับสมุนไพรขึ้นไปในอีกระดับหนึ่ง
อ่า
ด้วยการที่เราอยากจะมาทำข้อมูลเกี่ยวกับทางโรงพยาบาลนะครับซึ่งก็ได้บอกว่า วันนี้ได้มีโอกาสในการทำสิ่งที่ตั้งใจสิ่งที่ฝันเอาไว้นะครับก็คือเราได้มาโรงพยาบาลแต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะก่อนที่พี่จะแข็งแรงได้แบบทุกวันนี้เมื่อก่อนเนี่ยพี่ใช้บริการโรงพยาบาลเกษมราษฎร์บ่อยมาก
อ๋อ
คือสมัยเด็กๆเนี่ย มาเกษมราษฎร์เรียกว่าแบบ นอนบ้านน้อยกว่าโรงพยาบาล
พยาบาล
นะครับตัวจะเหลืองแล้วก็เคยคุณแม่เล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆเนี่ยเข้าโรงพยาบาลจนไม่มีตังค์จ่ายค่าหมอ
คือขี้โรคมาก่อน
ขี้โรคครับขี้โรคคือเข้าบ่อยอ่ะจนแบบคือแม่ก็หาตังค์ไม่ทันก็เกษมราษฎร์นี่แหละนะครับวันนี้พอเราได้ดูแลตัวเองมาเนี่ยมันก็บอกว่าพอร่างกายเราดีขึ้นเราก็อยากจะมาแชร์ข้อมูลในแบบของเราซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็น
อ่า
เรียกว่าเป็นความตั้งใจเป็นความฝันของเราอย่างหนึ่งเพื่อให้เห็นว่าสมุนไพรของเราเนี่ยได้ยกระดับขึ้นไปในสู่การยอมรับด้วยข้อมูลที่ถูกต้องครับ
อ่า เราตั้งใจให้เกิดผลกับ ยังไงบ้างอะคะ
อ่า
มันดียังไงพี่อมฤต
กับคนทั่วไปเออ
ความเลิศ
คืออย่างนี้เราเคยได้ยินคำว่าทุกวันนี้เรากินยาเป็นอาหารไหม
อ่า
อ่าใช่ค่ะใช่
เรากินเป็นกรรมแบบนี้
อ่า
ใช่
เคยไหม
วิตามิน
เคย
แล้วเราคิดว่ามันปกติแต่จริงๆมันไม่ปกตินะ
เยอะๆอ่า
อ่า
ค่ะ
เราเคยคิดว่าเราเคยได้ยินไหมว่ากินอาหารอย่างไรให้เป็นยา
อ่า
อ่า
แต่ปกติในการกินทุกวันอ่ะเรากินอาหารแล้วมันเป็นพิษ
อืม
พอมันเป็นพิษเราก็เลยต้องกินยาเป็นกรรมเพื่อไปรักษาใช่ไหม
อ่า
ก็จะเป็นความดันเบาหวานภูมิต้านทานภูมิแพ้อะไรต่างๆเราดูแล้วแต่ร่างกายมันผิดเพี้ยนไปทั้งหมดฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมองว่าอย่างเราเอาตัวเองเป็นห้องทดลองเนาะ
อ่า
พี่ทดลองมาแล้วจากวันหนึ่งที่เราวีคมากๆจากวันหนึ่งที่เราต้องพึ่งทุกชนิด และแต่เราพึ่งตัวเองไม่ได้เลยร่างกายเราไม่มีภูมิต้านทานเลยวันหนึ่งเราเปลี่ยนได้ จนเราสามารถ มีร่างกายที่พร้อมที่แข็งแรงขึ้นแล้วเราก็เลยมองว่าอาหารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะพืชผักสมุนไพรก็เป็นตัวสำคัญเป็นหัวใจหลักในการที่เราดูแลสุขภาพร่างกายของเรามาเพราะฉะนั้นอย่างที่พี่ได้บอกว่า ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรพลูคาวเองก็ตามจริงๆมันคือสมุนไพรพื้นบ้านที่เรามีมาอย่างยาวนานแล้วหรือแม้แต่กระทั่งกระชายดำกระชายขาวที่เรารู้จักใช่ไหมครับลูกยอก็เป็นพืชผักสมุนไพรของไทยวันนี้เราอยากยกระดับด้วยการให้อาหารนี้อยู่ในทุกบ้าน
อ่า
อืม
ให้อาหารเหล่านี้เป็นยาได้อย่างไร ไม่จำเป็นที่ว่าคุณจะต้องมาทานผลิตภัณฑ์ของพี่ แค่คุณทานอาหารให้ดีให้เพียงพอคุณหาทานได้ที่บ้านทานเลยครับ
ก็เลยเป็นอมฤตตรงนี้
อ่า
ใช่ก็เลยเป็นอมฤตที่มาที่ไปของอมฤตก็คือว่าก็ชื่ออั้มนะใช่ไหม
อ่า
ค่ะอ้ำ
อั้ม
อ่ะมา
อมฤต
อมฤตเป็น
แต่ถ้าเรามีความเชื่อว่าทุกอย่าง มันเกิดจาก <coughs> กำลังใจก่อนนะ
ค่ะ
คนเราจะดูแลรูปร่างไม่ได้ถ้ามันไม่มีกำลังใจ แล้วคำว่าอมฤตเนี่ยเราก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากน้ำอมฤต
อ่า
เคยได้ยินไหม
ที่น้ำอมตะอะไร
อ่าน้ำ
ใช
เงี้ย
อมตะ
น้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
่ ซึ่งเราเคยไปสนามบินใช่ไหมที่เขามีการพญานาคกวนอ่ะ
อ่า
อ่า
ซึ่งนั่นก็กวนน้ำอมฤต
อ่า
อ่า
แล้วในตำนานบอกว่าการกวนน้ำอมฤตก็คือการนำสมุนไพรต่างๆมากวน
อ่า
อืม
เราก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคอย่างแรกเราต้องการแรงบันดาลใจก่อนนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปของเป็นอมฤตครับ
อ่า
ค่ะแต่ว่ามันมีเรื่องราวของพี่ตุ๊กตา
แล้ว
ครับ
เอาเลยไหม
เข้าเลยก็ได้อ่ะ
เออค่ะคือตรงนี้ที่ตุ๊กตาบอกว่าทานแล้วคุณพ่อเดินได้อะไรเงี้ยค่ะมันดูเหมือน overclaim หลายคนก็บอกว่าพี่อั้มจ้างพี่ตุ๊กตามาพูดเลยหรือเปล่าอะไรขออนุญาต
เรื่องพี่ตุ๊กตาอุบลวรรณต้องบอกงี้ว่ายาที่วิเศษที่สุดคือตัวพี่ตุ๊กตาเอง ตัวเขาเองทั้งนั้นเลยนะครับ พี่ตุ๊กตาดูแลคุณพ่อมาอย่างยาวนานมากที่เราเห็นดูแลคุณพ่อแล้วก็ คนในครอบครัวนะครับ แล้ววันหนึ่งคุณพ่อก็มีอาการหนักขึ้น แต่พี่ตุ๊กตาเนี่ยด้วยความที่ทำงานกันมาเขาทานอมฤตเป็นประจำอยู่แล้วนะครับพี่ตุ๊กตาก็บอกโอเคฉันอย่างนั้นฉันอย่างนี้มันดีมากเพราะว่าฉันรู้ว่าสมุนไพรแต่ละตัวมันช่วยเรื่องอะไรบ้าง วันนั้นก็เลยคุยกันเมื่อสักปลายปีที่แล้วว่าพี่ตุ๊กตาถ้างั้นลองให้คุณพ่อลองทานได้ไหมเพราะตอนนั้นปัญหาของคุณพ่อคือหนึ่งคุณตุ๊กตาบอกว่าคนป่วยก็จริงไม่รู้หายหรือเปล่าไม่รู้จะเป็นยังไงหรือเปล่าแต่ขอแค่พ่อได้ทานของอร่อยได้แค่นั้นเขาก็ดีใจแล้ว
ค่ะ
ก็เลยพี่ตุ๊กตาก็เลยได้เอา อมฤตเนี่ยไปให้คุณหมอที่ดูแลไข้เนี่ยได้ดู ว่ามีสมุนไพรอะไรบ้างที่ทานได้ซึ่งคุณหมอบอกทานได้เลยทานตามที่เขากำหนดมาได้เลยเพราะสมุนไพรแต่ละตัวนั้นเนี่ย ไม่ได้มีผลอะไรที่ไม่ดีต่อร่างกายแล้วก็ไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้ไม่เหมาะกับโรคแล้วกันนะครับ คราวนี้สิ่งที่คุณพ่อทานตุ๊กตาบอกคือว่าคุณพ่อทานแล้วรู้สึกเขาได้ของที่มีรสชาติ
อืม
ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงแต่คุณพ่อมีความสุขก่อนคุณพ่อตื่นเช้าทุกวันขอให้ได้ดื่ม
เพราะว่าจากที่บอกก็คือคุณพ่อเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วลุกขึ้นเดินได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว ใช่
เหลือเชื่อ
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมคะ
คือวันนั้นเนี่ยพี่ไปถ่ายรายการแฉกับพี่มดดำ และพี่ตุ๊กตาก็เดินถือโทรศัพท์มาบอกว่าพี่อ้ำพี่อ้ำมีอะไรจะให้ดู เป็นภาพกล้องวงจรปิดนะคุณพ่อลุกขึ้นพี่ก็ถามตุ๊กตาขนาดนี้เลยหรือทำไมคุณพ่อแข็งแรงไวจัง พี่ก็บอกพี่ตุ๊กตาเป็นเพราะว่ายาแล้วก็การดูแลของพี่ตุ๊กตาใช่ไหมก็ใช่แต่ส่วนหนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นมา คือให้คุณพ่อดื่มอมฤต ก็คือเขาเห็นความแตกต่างว่าร่างกายของพ่อที่สดชื่นขึ้นเนี่ยมันจากเดิมแบบเป็นอย่างไรบ้างเราก็เลยบอกจริงๆมันไม่ใช่ แค่สมุนไพรอมฤตนะมันคือตัวเขาทั้งหมดนั่นแหละเพียงแต่ว่าสมุนไพรที่เราได้ส่งไปให้เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่ง
ตัวเสริม
ในการไปดูแลสุขภาพคุณพ่อของพี่ตุ๊กตาซึ่งพี่ตุ๊กตาบอกว่า คนเป็นลูกนะ ความสุขคืออย่างน้อยเห็นพ่อยิ้มได้ เห็นพ่อทานข้าวได้ เห็นพ่อแค่แบบขยับตัวแค่นี้เขาก็ดีใจแล้ว แล้วก็จริงๆแล้วคุณพ่อเนี่ยค่อนข้างดีขึ้นมาในระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่พี่ตุ๊กตาเพิ่งจะได้มีโอกาสมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง
สรุปก็คือไม่ได้จ้างไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไร
ไม่มีเลยครับพี่ตุ๊กตาบอกว่างี้ ฉันอยากบอกจริงๆพ่อดื่มอะไร พี่บอกไม่ต้องเลยพี่ตุ๊กตาอยากบอกให้ทุกคนให้รู้ว่าพี่ตุ๊กตาดูแลคุณพ่อยังไง ให้เป็นกำลังใจให้กับคนที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ดีกว่าครับ
นี่ก็คือตกไปไม่ดราม่า
ใช่ไม่มีครับไม่มีเพราะว่าคลิปทุกอย่างที่เห็นน่ะ เราก็เห็นพร้อมกับมดดำวันนั้นไปรายการพี่ตุ๊กตาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกเขาดีใจนะแล้วเขาตกใจเหมือนกัน แต่เราก็บอกว่าจริงๆมันอาจจะมาจากหลายส่วน ไม่ใช่แค่แบบอย่างใดอย่างหนึ่งก็มาจากการที่คุณพ่อดีขึ้น มีการดูแลสุขภาพกับคุณหมอเป็นประจำคุณพ่อได้มีการเลือกทานอาหารที่เหมาะสมกับร่างกายครับ
ตอนนี้ยังต้องทานต่อเนื่องอยู่ไหมคะหรือว่าหยุดไปแล้ว
<coughs> ก็เมื่อวานพี่ตุ๊กตาก็ส่งมาบอกว่าคือทุกวันเนี่ยพ่อต้องตื่นเช้ามาบอกว่าอย่าลืมอมฤตพ่อ
คุณพ่อ
และคือพ่อทานเนี่ยพี่ตุ๊กตาเขารู้สึกว่า คือพ่อสดชื่นพ่อได้กินของอร่อยเอาง่ายๆ
พี่อ้ำยืนยันหน่อยว่าไม่ใช่ยาวิเศษอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่า
ครับ ไม่ใช่ยาวิเศษอะไรขนาดนั้น
มันชื่ออมฤตเลย
พี่ต้องบอกว่ายาวิเศษมันคือความกตัญญูของลูกเขา ไอการกินสมุนไพรหรืออะไรต่างๆแค่แบบไม่กี่วันน่ะ มันต้องรวมกันหลายส่วนนึกออกไหมเขาดูแลพ่อเขามาตั้งเท่าไหร่ เขาพาพ่อออกกำลังกายตั้งเท่าไหร่อาหารการกินตั้งเท่าไหร่หาคุณหมออีกเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเรารู้สึกว่าอย่างน้อยเนี่ยเราเป็นสมุนไพรที่เป็นคุณภาพเรามีแหล่งที่มาที่ไปเรามีการผลิตที่ได้คุณภาพมาตรฐานสิ่งที่สำคัญคือคุณหมอก็ตรวจอยู่แล้วให้การยอมรับและพอทานสิ่งที่ได้เลยคือคุณพ่ออร่อย คุณพ่อมีความสุขส่วนคุณพ่อจะลุกขึ้นได้เดินขนาดไหนเราไม่รู้หรอก แต่อย่างน้อยสิ่งที่เขารู้สึกเขาทำได้คือฉันพยายามคัดเลือกทุกอย่าง ที่มันดีกับร่างกายให้คุณพ่อแค่นั้นเอง
ยาวิเศษของลูกเนาะ
เราเสียลูก
ครับ
อ่ะพี่อ้ำอัปเดต
อัปเดตชีวิตตอนนี้หน่อยค่ะตอนนี้เป็นหนุ่มฮอต
เป็นหนุ่มขออนุญาตนะคะเป็นหนุ่มโสดไหมคะ
หนุ่มโสด
ขออนุญาตถามแบบ
<laughs> ชีวิตตอนนี้เป็นไงบ้าง
มีสาวๆอะไร
ครับ
ชีวิตหนุ่มโสดชีวิตหนุ่มโสด
ไหม
ก็เรียกว่าจะอะไรอ่ะก็ชีวิตปกติดีตอนนี้
ค่ะ
มีแม่แล้วก็มีหมา นะครับ
มีสองมอ
มีส่งมอ
สองมอครับสองมอ
ค่ะแล้วมันดีไหมคะปรับตัวได้ไหมคะในการแบบใช้ชีวิตเป็นหนุ่มโสด
ตอน
ก็มันถามว่า ปรับตัวไหมก็ปรับตัวแหละครับเพราะว่าทุกอย่างในตารางชีวิตมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปหมดแต่พี่เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงมันก็คือสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลงในทุกอย่างทุกเรื่องอยู่แล้วอย่างวันนี้เราก็ได้ใช้ชีวิตแบบหนึ่งใช่ไหมครับอย่างที่ทุกคนได้รู้กันแล้วเราก็มองทุกอย่างมันก็เดินไปข้างหน้าอะไรที่เราต้องจัดการอะไรที่มันต้องเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องจัดการให้มันเหมาะสมกับเวลาที่มันเป็นครับ
ตอนนี้คือทุกอย่างจิตใจ100%แล้วใช่ไหมคะพี่อ้ำ
ก็ปกติครับ100%ครับ100%ครับ
ถ้าขออนุญาตสอบถามแบบอย่างพี่นัทมีอย่างปีใหม่มีทักทายไปหาบ้างไหมคะ อวยพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีครับปีใหม่ก็มีส่งข้อความอวยพรเป็นปกติไปไม่ได้ก็อวยพรไปแหละครับ
แต่ไม่ได้ถามไถ่ลงรายละเอียดนะคะ
อะไรนะ
ไม่ได้ถามไถ่ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ลงรายละเอียด
อ๋อไม่ได้ถามไถ่ก็อวยพรให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงวันปีใหม่เขาแล้วก็บอกว่าเราก็มีความตั้งใจที่ดีให้ในทุกๆเรื่องอะไรประมาณนี้แหละครับ
แสดงว่าก็มีการพูดคุยกันอยู่บ้างประปรายใช่ไหมคะ
<coughs> ใช่ครับก็ประมาณครับ
ค่ะ แล้วล่าสุดเห็นพี่แอนพาพี่นัทไปเที่ยวอะไรเงี้ยเป็นที่ภูมิใจพี่อ้ำได้เห็นภาพอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ ก็ได้เห็นอยู่ในโซเชียลบ้างก็มีคนส่งมาให้ดูนะครับก็บอกมันก็เป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นแหละความสุขของทุกๆเรื่องมันจะเป็นความสุขของเพื่อนความสุขของคนในครอบครัวมันก็เป็นเรื่องที่เรายินดีทุกๆเรื่องครับ
อ่า
แล้วตัวพี่อั้มล่ะคะตอนนี้คือเรายังไงเอ่ยเรา
ครับ
move on เราพร้อมที่จะแบบ มีแบบ
หรือว่าลุยแต่งงานอย่างเดียวหรือว่าแบบเรื่องหัวใจพักไว้ก่อนอันนี้ถามแบบ soft แล้ว
หรือว่าลุยงานไปก่อน หรือว่ายังไงหรือไป
จริงๆอ่ะ
พี่อ้ำ
ด้วยกันไปด้วยกันได้
<coughs> จริงๆหลายคนอาจจะไม่ได้รู้คือว่าพี่โฟกัสกับงานมาค่อนข้างนานมากมันมีงานหลายอย่างที่ต้องทำมีภาระหน้าที่หลายอย่างที่เราพยายามที่จะ
soft แล้ว
<coughs> รับผิดชอบและจัดการใช่ไหมครับแล้วก็มันก็เข้าสู่ในช่วงของการทำงานอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นงานที่เห็นในวันนี้จริงๆต้องบอกว่ามันไม่ใช่เกิดแค่วันสองวัน การที่พี่จะทำสมุนไพร การที่พี่จะทำสุขภาพมันเนี่ยพี่ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิต
อืม
ในการศึกษาหาข้อมูลเดินทางแหล่งที่มาต่างๆกว่าจะมีวันนี้มันไม่ใช่แค่แบบแค่ไม่กี่วันฉะนั้นอย่างในวันนี้ <coughs> เวลาทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลง จะเรียกว่าสถานภาพต่างๆเราก็ยังคงโฟกัสกับเรื่องงานอยู่เพราะภาระหน้าที่ที่เรายังต้องจัดการมันยังมีเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
นอกจากงานแล้วเปิดใจไหมคะพี่อ้ำคะ
ตอนนี้ก็คือเปิดใจแค่ที่หมานี่แหละครับ แค่หมาทุกวันนี้
<laughs> เออ
คือสุนัขสองตัวเนี่ยก็เขาก็จะเรียกว่าเหมือนกับเหมือนคนในครอบครัวแล้วกัน
เปิดใจที่มา อ่า
ตื่นเช้ามาก่อนจะมาแต่งตัวแบบเนี้ย
ค่ะ
พี่ต้องแต่งคุกเข้าหมาก่อน
อ่าเออ
แล้วปิดประตูสาวๆเลยอย่างนี้เหรอ
ก็จริงๆไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นเลยไม่ได้คิดเลยครับ
ค่ะ
ไม่ได้คิดเลยจริงๆฮะ
ไม่เหงาเหรอคะพี่อ้ำไม่เหงาเหรอคะ
แบบ
ไม่เหงาครับทุกวันนี้
มันต้องแบบนิดนึงอ่ะ
ถ้า
แวบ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 
แป๊บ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 
ถ้ามีคนอยากเข้ามาช่วยฮิวใจพี่อ้ำ
คือพี่ต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าด้วยความที่วันนี้เราก็40กว่าแล้วใช่ไหม เราก็ผ่านช่วงหลายเวลาของอายุแล้วจากที่แบบเราเคยเป็นวัยรุ่นจากที่เคยแบบเราอยากใช้ชีวิตอยากมีคู่อยากลองนู่นลองนี่มันผ่านมาทุกช่วงเวลาแล้วอ่ะ แล้วช่วงเวลานี้เรารู้สึกว่าเราโอเคกับแบบนี้ เรารู้สึกว่าเรามีเป้าหมายที่เราอยากจะทำเพื่อสุขภาพเพื่อครอบครัวเพื่อสังคมต่างๆที่เราตั้งใจไว้สิ่งที่เรายังทำไม่เสร็จเราอยากทำให้มันเสร็จประมาณนี้
แต่ไม่ถึงกับโสดตลอดชีวิตใช่ไหมคะ พี่อ้ำ
ก็ถ้าถามจริงๆนะวันนี้พี่ตอบไม่ได้แต่ในวันนี้คือเราโอเคกับแบบนี้แล้วจริงๆพี่ตื่นเช้ามาวันนี้เรียกว่าเรา ก็มีอะไรหลายอย่างให้ได้ทำไม่ได้รู้สึกเหงา <coughs> ดูแลที่บ้านดูแลสุนัขสุนัขก็เป็นงานท้าทายอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ว่าวันนี้จะทำยังไงสิ่งที่คิดในวันนี้จะทำยังไงให้หมาไม่ฉี่ที่โซฟา จะทำยังไงให้หมาไม่กัดของในบ้านโฟกัสเท่านี้เลยครับ
ค่ะ
อยากบอกอะไรกับคนที่เสียดายพี่อ้ำบ้างคะ
เออ
แสดงความโสด
อย่างนี้พี่อ้ำคือ
เสียดายความโสด
แสดงความโสด
ยุคนี้มัน มี LGBTQ เยอะอะไรเงี้ยสมรสเท่าเทียมอะไรเงี้ยเขาก็จะชื่นชอบพี่อ้ำอะไรเงี้ยเสียดายกันอะไรเงี้ยเสียดายความโสดเสียดายความขาว
ยกมือเลยดีกว่ายกมือเลยดีกว่า
คืออะไรเสียดายความโสดคืออะไร
เสียดายความ
เออ
แสดงความโสดความ
หล่อเหลาเอาการอะไร
เสียดายความหล่อของพี่
หล่อ
เงี้ย
อ้ำ
แต่ยังจะไม่มีแฟนเลยเหรออะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออ
คือตอนนี้ต้องบอกว่ามีแต่หมาเลยชีวิตฉันมีแต่หมานำตอนนี้ เป็นความจริงเลยเพราะว่าคือเราโฟกัสกับการเลี้ยงดูเขาอ่ะ
ค่ะ
แล้ววันอื่นเรารู้สึกว่ามันไม่ขาดเพราะ เวลาว่างเราคิดเรื่องงาน
อ่า
เวลากลับบ้านไปมันก็มีงานที่บ้านให้ทำ
อ่า
ฉันน่าถามว่าจริงๆก็แทบจะไม่ได้แบบ คือถ้าไม่ถามนี่พี่ก็ไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้เลยครับ
อ่าไม่
ส่วนถ้าใครเสียดายก็ติดตามได้ในไอจีค่ะ
เออแต่ว่าก็แต่พี่อ้ำก็ยังไม่ได้บอกนะว่าแบบจะเอ้ยจะไม่มีในอนาคตยังไม่แน่เนาะพี่
ได้ครับ
ก็ลุ้นได้
อ้ำเนาะ อ่ะ
คือพี่บอกได้เอาเท่าที่วันนี้พี่โอเคตามนี้แล้ว
ค่ะ
เอาปัจจุบันก่อน
คือด้วยความที่มันเป็นข่าวนะพี่ไม่อยากบอกเดี๋ยววันนั้นจะมาอย่างนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าวันนั้นเธอพูดแบบนั้นวันนี้เธอไม่เหมือนแบบนี้
อ่า อ่า อ่า
เอาเป็นว่าเราอยู่กับความเป็นจริงนะทุกวันนี้แล้วก็เป้าหมายของเราที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยตอนนี้เราคิดว่า เราโอเคกับแบบนี้แล้วครับประมาณนี้
อ่า
ไม่มีครับไม่ได้มีใครมาสนใจขนาดนั้นครับคิดว่าเราก็ค่อนข้าง อยู่กับงานอยู่กับครอบครัวตอนนี้เรารู้สึกว่าเราก็ค่อนข้าง เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่างในเวลาที่เราทำแล้ว
คำตอบพี่อ้ำไม่ถึงกับปิดใช่ไหมตอนเนี้ยเหมือนจะปิดไปก่อนเลยปิดไปก่อนปิดไปก่อน
ก็ปิดนะครับก็ปิดนะตอนนี้ครับก็ปิด
เออตายแล้วแล้วถ้ามีคนอยากเข้ามาก็คือตอนนี้ไม่ได้เนาะพี่อ้ำเนาะ
ไม่ได้ครับ
ถือบัตรคิวรอไปก่อน
ไม่ได้
ตอนนี้เต็มแล้วเพราะหมา ทั้งหมาและแม่ตอนนี้ครับ
แล้วถ้าเป็นความสัมพันธ์ช่วยไปช่วยเลี้ยงหมาได้ไหมคะ
เออแบบว่า
เออรักน้องหมาไง
เป็นความสัมพันธ์ไปช่วยเลี้ยงหมา
อยาก
หรือว่าไปช่วย
ได้ไหม
เอออาสา
ทำน้ำอมฤตก็ได้ค่ะ
เออไม่เป็นไร
ถ้าจะไปต้องไปลงที่ไร่สวนนะครับ
เออ
ช่วยเกี่ยวไร่เกี่ยวสวนกันครับ
ถ้าเขาอยากมาช่วยดูแลพี่อ้ำอย่างเงี้ยก็ต้องดูแลน้องหมาก่อน
ใช่ต้องดูแลน้องหมาก่อนครับตอนนี้พี่ดูแลหมาไม่รอดเลยเพราะฉะนั้นพี่ดูแลหมาก่อนนะ
พี่อ้ำอีกอันนึงนิดนึงพี่แอนทองประสมแกให้สัมภาษณ์ไปแล้วแหละว่าพี่อ้ำกับพี่แอนก็ไม่มีอะไรกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นเพื่อนกัน
ครับ ครับ
เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
เนาะพี่อ้ำ
จริงๆต้องบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครเพียงแต่ว่าด้วยความที่สื่อเนี่ยบางทีเราเข้าใจเราอ่านว่าเราเสพข้อความกันว่าเอ๊ะเขาจะอย่างนั้นเขาจะอย่างนี้กันหรือเปล่าจริงๆต้องบอกว่าชื่นชมพี่แอนในทุกเรื่อง
แบ่งเป็นสองฝ่าย
ทั้งเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นทั้ง จะเรียกเขาเป็นผู้ใหญ่ในวงการก็ได้นะครับไม่ว่าเขาจะทำอะไรเราก็ติดตามชีวิตเขาอยู่ออกกำลังกายเขาดูแลสุนัขอย่างนี้ไม่มีปัญหาอะไรกันเลยครับ
ค่ะก็ยังพูดคุยเจอกันร่วมงานกันได้ปกติ
เจอกันได้ตามปกติเลยครับจริงๆก็ยังคิดอยู่ว่าวันไหนถ้า อาจจะนัดกันวิ่งพาหมาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ยังคิดว่าอยู่แต่ยังไม่ได้โทรบอกเขาแค่นั้นเองครับ
อ่า
หรือว่าชวนมาจอยอมฤตอนาคต
ชวนมาจอยอมฤต
<laughs>
นางฤทธิ์เยอะอยู่แล้ว
เออไม่ต้องใช้อมฤต
พี่แอนก็ฤทธิ์เยอะอยู่แล้วก็ต้องดูเขาอยากเสริมฤทธิ์เพิ่มหรือ
เออ
อ่า
เปล่า
แซวแล้วหนึ่ง
แซวแล้วหนึ่งโอ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เคขอบคุณค่
ขอบคุณ ครับ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะ
ะ
ครับ
มองตรงนะคะ
ย่าต้องถ่ายแบบซ้อมแล้วนะ
เอ้ยวันนี้เราแจกของให้นักข่าวได้ครบไหมนี่ มีใช่ไหม